สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงจากประเทศเยอรมนีนะคะ สีอันลมๆ จักหน่อย เย็นว่อยๆ ยามมื้อแลง แต่ว่ามื้อนี้แดดออกอยู่เบิดมื้อเด้ ขณะนี้เวลาจักโมงแล้วฮะ บ่ได้เบิ่ง Pie Nuan กำลังมานั่งซอมอันนั้นนะ มานั่งซอมไอ้ต้นหมากเชอร์รี่ ตามปกติแล้วต้นหมากเชอร์รี่บ่เคยตายเด้ อันนี้มันตายครึ่งหนึ่ง ตายครึ่งเดียว ครึ่งที่มันเดไปทางอันเพื่อนบ้าน จั่งว่า Pie Nuan งง ตายได้จั่งใด เพราะว่ากิ่งนั้นน่ะ มันเป็นกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุด กิ่งที่ยื่นไปหาไอ้เพื่อนบ้านน่ะ เป็นกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะว่าทางนั้นมันเป็นทางไอ้ทิศตะวันออก มันพอแดดนะ แล้วลูกมันก็ใหญ่ด้วย ทุกปี มีปีนี้ล่ะ ตายเลย ซีกนั่น ซีกที่ไปทางเพื่อนบ้านน่ะ ตาย แห้งเลย ว่า Pie Nuan ว่าสงสัย เอ๊ะ บ่ขึ้นเลย แล้วก็ตายเลยแหละ ไม่ใช่ค่อยๆ ตายนะ ตายเลย Pie Nuan ก็เลยถามไอ้ลูกค้า <coughs> เว้าสู่ลูกค้าฟัง ลูกค้าเพิ่นว่า เป็นไปได้ที่เขาฉีดยาใส่ บ่ฮู้แหละ จั่งใดเนาะ ก็บ่ฮู้จักเนาะ เพิ่นหั้นว่ามันสิมียาอยู่ว่าซั่น เขาสิฉีดยาใส่บ่ รึจั่งใดว่าซั่น <coughs> Pie Nuan ก็เลยว่า เอ๊ะ น่าคิดเด้ เพราะว่าต้นเชอร์รี่มันบ่เคยตายเด้ แล้วฝั่งนี้นั่น ตามปกติน่ะ ลูกจะเล็กกว่าฝั่งโน้น ที่จริงก็ Pie Nuan ก็อยากให้พ่อบ้านนั่น <coughs> ตัดออกอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าย้านมันไปรบกวนเขาเจ้าจั่งซี้นะ ตามปกติตั้งแต่เพื่อนบ้านคนเก่า เพิ่นก็บ่เคยว่าหยัง มันก็เป็นอยู่จั่งซี้แหละ เพิ่นอยากกินก็กินจั่งซี้นะ มันย้อยลงจั่งซี้นะ ย้อยไปทางเพื่อนบ้านนะ เขาอยากกินก็ให้เขากิน เพราะว่ามันย้อยไปทางเพิ่นเนาะ บ่ล่ะ แต่ว่าพ่อบ้านก็พยายามตัดออกอยู่ ตัดออก แต่ว่ามันก็มันสวยนะ ฝั่งนั้นน่ะ มันขึ้นทางแดดออกนะ มันสวย ก็เลยแม่นว่าตัดมันก็ขึ้นมาคือเก่านะ มันแตกใบสวยงาม แต่ว่าทางฝั่ง Pie Nuan นี่ มันสิลูกบ่ใหญ่เท่าฝั่งนั้น แล้วจั่งว่ามาแปลกใจ เอ๊ะ มันแม่นคือลูกค้าว่าอีหลีบ่ ลูกค้าว่ามันมียาฉีดว่าซั้น สงสัยสิฉีดตอนปีกาย ปีกายที่พวก Pie Nuan เก็บลูกแล้วนะ เก็บหน่วยมันแล้วนะ บัดนี้ก็เขาสิมีเวลาตอนอยู่ เวลาตัดกิ่งน่ะ เขาสิมีเวลาตัดอยู่ บัดทีนี้สงสัยเขาสิลักเฮ็ดแต่ตอนนั้น Pie Nuan คิดว่าเดะนี่ ถ้าเป็นคือลูกค้าเว้าอีหลีนะ ลูกค้าว่าสงสัยว่าเพื่อนบ้านคุณนั่นแหละ เขาจะฉีดยาใส่ว่าซั้น ถ้ามาคิดเบิ่งแบบนี้แล้ว เอ้า มีอยู่บ่แบบนี้ Pie Nuan ก็คิดว่าอยู่ เขาบอกว่ามีว่าซั้น แสดงว่าน่าจะเป๊ะเลย มันตายเลยแหม มันเป็นบ่ได้เดะ มันเป็นไปบ่ได้ที่สิว่า <coughs> ตายเทื่อเดียวปีเดียวเลยจั่งซี้นะ ถ้ามันตายเองธรรมชาติเนี่ย มันต้องค่อยๆ ตาย ค่อยๆ แห้งแม่นบ่ อันนี้มันแห้งแล้วเดะนี่ Pie Nuan ยังมาแปลกใจตอนที่ไอ้ต้นเชอร์รี่มันเป็นดอกเนาะ เป็นดอก ก็เลยซอมเบิ่ง เอ้า แล้วข้างทางเพื่อนบ้านคือบ่เป็นว่าซั้น บ่แม่นหยังเดะ เฮาก็ระวังอยู่ ระวังบ่อยากให้มันย้อยไปทางเขาเจ้าหลายดอก เพราะว่าเป็นไอ้เจ้าของคนใหม่หั้นนะ เจ้าของบ้านคนใหม่ ก็ Pie Nuan ก็บอกพ่อบ้านอยู่ ก็ว่าให้ระวังอยู่ ก็ตัดออกเรื่อยอยู่จั่งซี้นะ แต่ว่ามันก็บ่ได้ตายจั่งซี้เดะ อันนี้มันแห้งตายเลยเดะนี่ <coughs> บ่แม่นหยังเดะ ย้านนั่น คันว่าฉีดยาใส่ว่าติ ย้านไอ้อิหยังล่ะ ย้านมันเป็นพิษแหม เพราะว่าฝั่งทาง Pie Nuan นี่มันยังเกิดอยู่หั้นนะ บัดเฮาไปกินเพิ่นสิเป็นพิษบ่จั่งซี้แหม คือสิบ่เป็นดอกเนาะ ก็หม้องมันเป็นมันก็สิ ก็ตายจั่งซั้นล่ะวะ คิดว่า แต่ว่าเขาฉีดใส่จั่งใดก็สิฉีดใส่กิ่งล่ะวะนั่น กิ่งที่มันนั่น ใกล้ๆ อันนั้น ไอ้กำแพงบ้านเขาน่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดขี้ร้ายโพดเห็นว่าเนาะ แต่เขาก็คิดได้แหละว่ามันสิเป็นการรบกวน แต่ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าน่าสิบอกเราจั่งซี้นะ ที่จริงน่ะ น่าสิบอกเราแม่นบ่ เราก็สิตัดสั้นออกจั่งซี้แหม อันนี้ละย้านเป็นพิษจั่งซี้นะ ยามเราไปกินน่ะ มันสิเป็นพิษบ่นะ มันต้นเดียวกันเนาะ แต่ว่ามันคนละกลางออกซื่อๆ บัดนี้ ถามว่าจั่งใดว่าติ อันนั้นเพื่อนบ้านคนใหม่นี่ เขายังเป็นจั่งใดล่ะ เพิ่นเป็นคนที่ก็บ่ทันเฒ่าดอก ก็ส่ำ 40 กว่า 44 45 ประมาณนี้ล่ะ เหลียวเบิ่งคน ทันได้ถึงไป เพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่หั้นนะ ประมาณ 40 กว่านี่แหละ บัดนี้ตอนเพิ่นมาซื้อนะ ตอนเพิ่นมาซื้อบ้าน ซื้อบ้านแล้วเพิ่นก็เคยขอพ่อบ้านเด้ เพิ่นเคยเว้ากับพ่อบ้านว่า ทางเข้าน่ะมันแคบ ทางเข้าบ้านเพิ่นน่ะมันแคบ ตรงประตูน่ะมันแคบ แล้วระหว่างของเพิ่นกับของพวก Pie Nuan นี่มันเป็นกำแพงกั้นจั่งซี้นะ เพิ่นเลยว่า เฮาเอากำแพงออกบ่ ว่าซั้น เพิ่นว่า เพิ่นถามพ่อบ้าน เอากำแพงออก บัดนี้ก็เฮ็ดเป็นประตูใหญ่ใส่กันเลย เพิ่นว่า โอ้ย คือสิเว้าง่าย เฮ็ดประตูใหญ่ใส่กันเลยว่าซั้น กะซั้นน่ะมันก็โล่งใส่กันล่ะเนาะ แม่นบ่ล่ะ มันสิเป็นส่วนตัวได้จั่งใดเนาะ ของเพิ่นอยู่ทางหลังน่ะ เขาแบ่งให้ไปรษณีย์เช่า ไปรษณีย์เอาของมาเก็บแล้วก็เที่ยวเอาไปส่งจั่งซี้นะ ทางหลังน่ะ คนก็พลุกพล่านจั่งซี้นะ เที่ยวเข้าเที่ยวออก โอ้ย เฮาสิมาเฮ็ดเป็นทางเข้าทางเดียวกันมันก็บ่ได้ล่ะเนาะ <coughs> จักแม่นไผแหม บ่แม่นพี่แม่นน้องเนาะ บัดนี้ อันนี้ละหนึ่งแล้ว พ่อบ้านก็บ่เอาแล้วเนาะ ก็จักสิเอาจั่งใด มันก็บ่แม่นพี่น้องเนาะ มันก็คิดยากอยู่หั้นล่ะ แม่นบ่ล่ะ <coughs> บ่ได้เป็นส่วนตัวเนาะ บัดทีนี้ตรงกำแพงนี่ ตรงกำแพงนี่ล่ะ เออ แม่น แต่กี้น่ะมันเป็นไม้ริ้วๆ ขึ้นส่ำหน้าอกนี่แหละ ริ้วๆ น่ะ ปักพอสวยนะ แบบยืนเว้ากันได้จั่งซี้แหม ตั้งแต่เจ้าของคนเก่าเพิ่นน่ะ บัดนี้เพิ่นน่ะมักสิเฮ็ดอิหยังดอก เพิ่นคือจั่งเพิ่นอิหยัง บ่รู้จักความเรียบร้อยจั่งซี้นะ สิเอาของมาจั่งซี้ก็มาวางพาดกำแพงพวก Pie Nuan อยู่ทางหลังแหม จนว่ากำแพงเซจั่งซี้แหม พ่อบ้านก็บอกว่าเอาออก อย่ามาค้างแบบนี้ อย่ามาพาดแบบนี้ พ่อบ้านว่าน่ะ ก็บ่เอาออก พ่อบ้านก็ไปยู้ของเพิ่นน่ะ ล้มไปทางอันของเพิ่น <laughs> ไปยู้ไม้อะนะ เขาเอาไม้มาพาดจั่งซี้แม่นบ่ แล้วก็ไปยู้ไม้ล้มไปทางของเขา บัดนี้เขาก็มาขึ้นอีกเด้ เอาขึ้นอีก ก็ค้างอีก เขาก็สิคิดว่าลมบ่ เขาสิคิดว่าเด้เนาะ บัดนี้ก็เอามาตั้งอีก นั่น พ่อบ้านว่า นั่น ตั้งอีกแล้ว พ่อบ้านก็ย่างไปบอกอีกว่า อย่ามาวางพาดแบบนี้ กำแพงน่ะมันโค้ง มันงอ เห็นบ่นี่ มันเซ พ่อบ้านว่าจั่งซี้เนาะ ทางหลังน่ะ บัดนี้เพิ่นก็ เดี๋ยวสิเอาออกว่าซั่น ก็บ่เอาออกจักเทื่อ ก็วางอยู่หั่นล่ะ พ่อบ้านก็เลยเคืองตา แล้วก็ไปยู้ให้มันล้มอีก <laughs> ล้มไปทางเพิ่น บัดทีนี้อันนี้สองเด้อบัดนี้ สองแล้วเนาะ อันหนึ่งนั่นคือว่า ขอเฮ็ดประตูเข้าบ้านเดียวกัน ทางเข้าน่ะ อันนั้นหนึ่ง บัดนี้ อันนั้นที่ บัดนี้มาเว้าเรื่องอันที่ยู้ไม้เด้อบัด เพิ่นเลยเครียดหั้นนะ เพิ่นเลยเครียด บัดทีนี้เพิ่นเครียดเนาะ มื้อหนึ่งพวก Pie Nuan ไปกินวันเกิด ช่วงประมาณเที่ยงนั่นแหละ ไปกินวันเกิด ประมาณชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงนี่แหละ บัดกลับมา ไอ้กำแพงกั้น เพิ่นแอ้มใหม่ เสร็จเรียบร้อย <laughs> พวก Pie Nuan กลับมา ตกใจเบิด ฮะ กำแพงอิหยัง เฮ็ดแต่เหิง เห็นบ่ จอบว่าเฮาสิออกบ้านยามใดแล้วก็ฟ้าวเฮ็ดแหม เฮ็ดภายในอันที่เฮาออกไปแล้วเนาะ กลับมาแล้วล่ะแหม ก็เลยว่า เอ้า เสร็จ ก็เลยเว้ากัน เอ้า กำแพงแล้วแต่เหิงว่าซั่น พากันนั่นตกใจนะ บัดนี้ก็เลยมาเว้ากันว่า สงสัยเขาเครียดให้เธอแหละ ที่ไปผลักกันไม้เขาน่ะ พ่อบ้านก็เลยว่า เอ้า เครียดก็สิเป็นหยัง บอกให้เอาออกก็บ่เอาออก บ่มีความเรียบร้อย ลาวว่าจั่งซี้นะ มันก็แม่นความลาวหั้นล่ะ ซุมนั้นเพิ่นมักง่ายหั้นนะ เจ้าของใหม่เพิ่นน่ะมักง่าย บัดทีนี้ เอา นั่นล่ะ มันก็เลยมีมาว่า ไอ้กั้นกำแพงสูงขึ้น แล้วก็ตึบขึ้นนะ แบบส่องกันบ่เห็นนะ ก็ว่าแล้วไป ก็ดีไปจั่งหนึ่งหั้นล่ะ เฮาย่างออกมาจากบ้านจั่งซี้ เฮาอยากมานั่งมาหยังจั่งซี้ เฮาก็อยากนอนก็ได้ นั่งก็ได้ เขาเจ้าก็เหลียวบ่เห็นจั่งซี้นะ ก็ดีไปจั่งหนึ่งบ่ล่ะ บัดทีนี้ก็แล้วไป นั่นล่ะ บัดนี้มาปีนี้ แม่นต้นไม้อันซีกที่ปกติสมบูรณ์ที่สุดนั่น ซีกไปทางเพิ่นนั่น ตายซั้นเด้ Pie Nuan ก็เลยว่ามันตายได้จั่งใดซั้นเด้ สิแม่นคือลูกค้าเว้าคักๆ ลูกค้าบอกว่า เพื่อนบ้านคุณ บ่แม่นเขาฉีดยาใส่บ่ ว่าซั้นว่า จักฉีดแนวใดล่ะ เราก็บ่รู้จักเนาะ มันน่าสิแม่นจั่งซั้น มันเลยกลายเป็นว่า มันก็เลยกลายเป็นว่า บ่ค่อยสบตากันจั่งซี้นะ มันก็บ่เห็นกันอยู่แล้วแหละ พูดถึงว่า แต่ว่าถ้าเวลาเห็นกันจั่งซี้ก็ คันเราย่างกายจั่งซี้ เพิ่นก็บ่ทักเดะ เพิ่นก็สิแม่นเคียงกันน่ะนะ เคืองกัน เคืองกันก็เลยไม่ทักกันนะ ประมาณนั้นล่ะ นั่นล่ะ สรุปแล้วนี่ Pie Nuan มานั่งเบิ่งต้นเชอร์รี่นี่แหล้ว ก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะ คิดว่าเป็นคือจั่งลูกค้าว่าล่ะ ตายซื่อๆ เลยข้างนั้นน่ะ น่าสิบอกเราเนาะ น่าสิบอกดีๆ ว่า ตัดออกเด้อ อย่าให้มันย้อยไปทางฉัน อย่าให้มันย้อยมาทางฉัน น่าสิบอกว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็บ่บอกเดะ แล้วก็ฉีดเอาเลยบัดนี้ เป็น ก็เลย โอ้ ก็แฮ่งแต่บ่มักกว่าเก่าบัดนี้ <laughs> มันบ่แม่นว่าเราสิไปซังผู้นั้นผู้นี้เดะ แต่ว่าพฤติกรรมเพิ่นน่ะ เขาเจ้า โอ้ย เฮ็ดหยังก็มักง่ายจั่งซี้นะ มันบ่เรียบร้อยนะ มันก็เลย จักสิว่านำจั่งใดเนาะ คันพ่อบ้านบอกแล้วจั่งซี้ ถ้าเพิ่นฟ้าวเอาออก ฟ้าวปฏิบัติจั่งซี้ พ่อบ้านก็สิบ่ได้ไปยุ่งจั่งซี้นะ ไม้เพิ่นนั่น บัดนี้เพิ่นก็บ่หัวซาจั่งซี้แหม พ่อบ้านบอกก็บ่หัวซาจั่งซี้ บัดนี้คันยามกินเหล้ากินเบียร์อยู่ทางหลัง แต่กี้เพิ่นเอาหมู่ พาหมู่มากินซี้นะ เพิ่นก็พากันย่างไปเยี่ยวนำข้างบ้านหลังนั้น ข้างบ้านหลังนี้ไปจั่งซั้นน่ะ ทางหลังนั่น ย่างเยี่ยว แทนที่สิมาเยี่ยวในห้องน้ำก็บ่เยี่ยว อ้าว จั่งซี้ก็มีเนาะ ก็ยังว่าเขาเจ้ามักง่ายแหม อีกอย่างหนึ่งตั๊ว อีกอย่างหนึ่ง อันที่ว่า เพิ่นมาอยู่ใหม่ๆ เนาะ พ่อบ้านว่า อยากซื้อที่เพิ่มนะ ไปทางหลังน่ะ อยากขอแบ่งซื้อนำเพิ่นนะ สิว่าขายก็บ่ว่าขายเด้ แต่ก็ถาม Pie Nuan อยู่ว่าเป็นหยังคืออยากซื้อ Pie Nuan ก็เลยว่าอยากทำสวน อยากทำสวนไปทางหลังนะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ถ้าคุณอยากปลูกหยังคุณก็ปลูกได้ ปลูกเลย เพิ่นว่า ให้เราไปปลูก ปลูกใส่ที่เพิ่นนะ โอ้ย เว้าง่าย <laughs> วันนั้นก็สิผิดกันทะเลาะกันคือเก่าเนาะ ผู้ใดสิไปหาเฮ็ดหาเว้า บัดนี้ก็เว้ากลับไปกลับมาเพิ่นก็บ่ได้ตอบตกลงจักเทื่อนะ เพิ่นก็สิบ่อยากขายบ่จั่งใดล่ะก็บ่รู้แหละ แต่ว่าบอกให้เรานั่นไปปลูกโลดจั่งซี้แหม ใส่ที่เพิ่นแหม โอ๊ย เดี๋ยวก็ทะเลาะกันผิดกันเนาะ ก็เลย Pie Nuan ก็เลยบ่ปากเลย แต่ตอนนั้นก็เอา บ่ต้องซื้อ ก็เลยบ่ซื้อเลยจั่งซี้นะ บัดนี้ บ้านทางข้างอ้อมแอ้มแถวนี่ ติดเพิ่นข้างพุ้นน่ะ บ่มีผู้ใดมักเพิ่นเด้ เขาเจ้าก็เห็นจั่งซี้ล่ะ คือจั่งไปขนของเก่าบ่หยังบ่ก็เรื่องของเพิ่นดอก ขนมาจั่งซี้เพิ่นก็ไว้ที่เพิ่นดอก แต่ว่ามันหั้นรกรกหั้นนะ มันของหลายอย่าง ขนมาแล้วก็มากองกองกองไว้ แบบว่ามันบ่ได้เป็นที่ ไม่ใช่ที่นั่งพักแบบ คือจั่งเจ้าของเก่าเพิ่นแหม เจ้าของเก่าเพิ่นนั่นเฮ็ดเป็นสวนเขียวขจีดีคือหยังนี่ นั่งพักนั่งพิงสบายทางหลังนะ เฮาเหลียวไปจั่งซี้ก็สำบายตาจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นนี่ จักแม่นหยังไปหาของเก่ามาจักอิหยัง ยามคืนดึกๆ ดื่นๆ เที่ยงคืนก็มีเด้ ขนมา ขนมาลงไว้สวนทางหลังเพิ่นน่ะ บัดนี้กองอุยุอาญะ บัดนี้เพื่อนบ้านติดเพิ่นทางพุ้น เขาเจ้าก็บ่มัก ก็ลาวหั้นล่ะเป็นคนมาเว้ากับพวก Pie Nuan เองนะ ฉันก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเพื่อนบ้านทางนั้นบ่มักฉัน ว่าซั่นว่า อ้าว <laughs> บัดนี้พวก Pie Nuan อยู่ทางนี้เด้บัดนี้ ก็บ่มักอีกเด้บัดนี้ <laughs> ก็เบิ่งกัน เบิ่งหน้ากันบ่ติดอีก แต่ว่าก็บ่ว่าหยังนั่นเกี่ยดอกว่ามันที่ไผที่มันเนาะ แต่ว่าพูดถึงว่าน่ะนะ เพื่อนบ้านที่เคยปลูกผักไว้ทางหลัง ติดที่เพิ่นทางหลัง ปลูกแบบว่ามองไปเห็นทุกปี พวก Pie Nuan มาอยู่แต่โดนเนาะ เห็นทุกปีเขาจะปลูกผักปลูกหยังนี่เห็นเบิด เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแค่ว่ากั้นให้เห็นกันได้นะ ติดที่เพิ่นอยู่ทางหลังพุ้นล่ะ แต่ว่าพวก Pie Nuan ก็เหลียวเห็นนะ เพราะว่ามันที่ทางหลังมันก็ว่างนะ บัดนี้ตั้งแต่ซุมนี้มา ตั้งแต่เจ้าของใหม่เพิ่นนี่มาเนาะ ยายคนนั้น เพิ่นก็เฮ็ดฮั้วกั้นมืดตึ๊บ เพิ่นก็ คือเพิ่นเห็นซุมนี้ย่างไปเยี่ยวใส่ฝั่งทางเพิ่นพู้นแหล้ว เพิ่นแฮ่งปลูกผักปลูกนั่นเนาะ สิไปยืนเยี่ยวใส่บ่ รึจั่งใด เพิ่นก็สิเหลียวเห็นตั่วเรือนเพิ่นอยู่หว่างพุ้นเนาะ รึจั่งใดก็บ่ฮู้ หรือว่าเพิ่นก็บ่อยากเห็นสภาพที่ว่ารกๆ ร้างๆ เอ้ย รกๆ รุงรัง ว่าจั่งซี้ซะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดฮั้วกั้นขึ้น นั่นล่ะเพิ่นเลยว่า เป็นหยังเพื่อนบ้านคือบ่มักฉัน เพิ่นว่า <laughs> มาบอกกับพวก Pie Nuan ตอนนั้น มันจักแหล้วก็ว่าจั่งซี้ล่ะ พ่อบ้านก็ว่าบ่รู้จักแหล้ว เอ้า บัดนี้ไปๆ มาๆ ก็กลายเป็นว่าเฮาก็บ่มักเพิ่นพร้อม เพราะว่าเพิ่นนั่น เพิ่นมักง่าย เพิ่นมักง่าย มันก็ต้อง เพิ่นก็ต้องคิดใส่ใจเฮานำเนาะ สิเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ แนวคนเยอรมันพร้อมนะ มันต้องเป๊ะจั่งซี้แหม คนเยอรมันแหม ยังบ่รู้จักกันความระเบียบอยู่จั่งซี้ มันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะ ก็เลยเป็นที่ไปที่มา แต่ก็บ่เป็นหยังดอก กำแพงมันสูงอยู่ มันเหลียวบ่เห็นกัน <laughs> นั่นล่ะ อันนี้ก็ เอ้า เว้าพื้นเรื่องโดยรวมนะ มันบ่แม่นเว้าพื้นเพิ่นเด้ อันนี้มันเว้าเรื่องจริง เว้าเรื่องจริง จ้า เอาว่าจั่งซั้นล่ะ มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆ ดอก มานั่งซอมซั้นเด้ สิเป็นคือลูกค้าว่าอีหลีนั่นล่ะ พ่อบ้านก็ว่าอยู่ Pie Nuan เว้ากับพ่อบ้าน เอ๊ะ แปลกเนาะ เป็นหยังคือตาย มันสมบูรณ์ดีฝั่งนั้น พ่อบ้านก็เลยว่า เขาต้องเฮ็ดหยังใส่แน่นอนว่าซั้น แสดงว่าพ่อบ้านก็คิดจั่งซั้นอยู่ เอา ว่าซั้นล่ะ <laughs> อยู่ไผอยู่มัน ก็ แต่ที่จริงก็น่าสิบอกกันดีๆ เนาะ มันบ่แม่นว่าบอกกันบ่ได้จั่งซี้นะ อันนี้บ่อยากเว้านำกันแล้วก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดจั่งซี้นะ มันก็บ่สมควรเนาะ บัดนั้นเพิ่นว่าแต่คนอื่นบ่มักเจ้าของ คันบ่เบิ่งเจ้าของ เห็นบ่ <laughs> จ้า เจอกันคลิปหน้า เอาอากาศเย็นจักหน่อยละยามมื้อแลง มาเว้าสู่ฟังซื่อๆ ดอก เอายาวจักหน่อยเนาะ <laughs>